เข้าสู่ by Patu จ้า วันนี้จะพาทำลายนี้จ้า เป็นลายเกลียวๆ ใส่ได้สองด้านจ้ะ มาจ้ะ เรามาดูที่ทำกันไว้เลย สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ by Patu จ้า วันนี้จะพาทำอีกหนึ่งลายเนาะ ตัวขอบก็จะเป็นแบบทั่วไปจ้ะ ป้าขึ้นมาเลย เพราะว่าในในทุกครั้งที่เราขึ้นขอบอะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะขึ้นขอบแบบนี้เนาะ ป้าขอขึ้นเป็นทำขอบให้เสร็จแล้วขอขึ้นเป็นลาย ถ้าท่านใดที่ขึ้นขอบไม่เป็นก็ไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้จ้ะ ป้าต้องขออภัยนะ พอดีอันเนี้ยป้านั่งทำมาเมื่อตอนบ่ายแล้ว แต่ว่ามาแล้วก็ขึ้นลายให้ดูเลยจ้ะ มาจ้ะ เรามาเริ่มกันจ้ะ นะ คืออันนี้ป้าเก็บขอบเรียบร้อยนะ ใช้ไหมสองเส้น อันนี้เราจะเห็นลายชัดหน่อย ไม่รู้พอได้หมวกหนึ่งใบไหม เหลือไหม เหลือแต่อันนี้ละ ไอ้ขุยๆหมดไปแล้วจ้ะ เหลือแต่สีขาว เดี๋ยวเราจะมาทำสีขาว ก็จะไม่ค่อยเห็นลาย อันนี้จะเห็นลายชัด มาจ้ะ เรามาเริ่มกัน สามจ้ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พาดหน้าจ้ะ ขึ้นแบบนี้ วัก แล้วก็ครอบจ้ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วนสาม หนึ่ง สอง สาม ทำทีละสามหลักจ้ะ ครั้งละสามหลัก หนึ่ง สอง สาม พาดหน้าจ้ะ หนึ่ง สอง สาม เราจะทำครั้งละสามหลักแบบนี้ไปจ้ะ หนึ่ง สอง สาม จนรอบจ้ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะคล้ายๆกับลายที่แล้วจ้ะ แต่ลาย ลายที่แล้วป้าขึ้นเป็นเส้นตรงขึ้นไป อันนี้เราจะพา ป้าจะพาทำให้ ให้เวียนจ้ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง สาม จ้ะ หนึ่ง สอง สาม ครบรอบจ้ะ ท่านใดถนัดไปทางนี้ก็ได้จ้ะ ไปทางเดียว ใครมาทางนี้ก็มาทางเดียวจ้ะ เราทำได้ทั้งสองด้านนะ เมื่อกี้สามครบหมดแล้วเนาะ เมื่อกี้เราจบด้วยการงัดออกใช่ไหม พาดข้างหน้าเนาะ เทคนิคพวกนี้ป้าเรียกชื่อเขาไม่เป็นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นป้าก็จะเรียกแบบที่ป้าจะอธิบายแบบที่ป้าเข้าใจอะจ้ะ พาดข้างหน้าเราเริ่มด้วย เมื่อกี้เราจบสามนะจ๊ะ เราจะเริ่มข้างหน้าหนึ่ง เป็นสี่ ทุกครั้งที่เราจบเราจะจบด้วยสี่ แล้วทีนี้ว่าถ้าเกิดเราจำหลักไม่ได้ เดี๋ยวนะ ป้ามีตัวช่วย นี่เลยจ้ะ หลอด นี่คือเราจบหนึ่งชุด ชุดที่สอง เราเริ่มที่หลักนี้เนาะ หลักสุดท้าย เสียบไปเลยจ้ะ เมื่อกี้ เราเริ่มที่ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือหลักที่สี่ จ้ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เพื่อให้ลายเขาขยับ ถ้าท่านใดจำได้ ก็ไม่ต้องเสียบหลอด หรือจะใช้ไม้หนีบ แล้วแต่ถนัดเลยจ้ะ แต่ป้าจำไม่ค่อยได้ ป้าเลยใช้วิธีนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม กันหลงหนึ่ง สอง สาม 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 นี่นะจ๊ะ เราอยู่ด้านหลัง พาดมาข้างหน้าจ้ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม พาดหน้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง สาม อันนี้คือแถวจบเห็นไหมจ๊ะ เมื่อกี้เราจบที่หนึ่ง สอง สามเนาะ ตอนนี้ก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม ก็คืออันนี้อันสุดท้าย หนึ่ง ทุกครั้งที่จบเราจะจบด้วยสี่จ้ะ สอง สาม สี่ แถวจบคือสี่จ้ะ เสียบไว้กันลืม แล้วก็ทำต่อเลยจ้ะ หนึ่ง สอง สาม จ้ะ เราจะทำแบบเนี้ย จนความยาวเราพอใจจ้ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอตอนเก็บ งานกันจ้ะ ไม่งงเนาะ หนึ่ง สอง สาม จ้ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน ตอนเก็บงานจ้ะ ความยาวตามนี้จ้ะ ถ้าเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะเห็นลายค่อนข้างชัด ถ้าเป็นไหมตัวนี้นะ ถ้าอีกตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ยจ้ะ ลายเขาเหมือนกันนะ แต่ดูสิเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ขุยๆเขาจะบังลายหมด กับอันเนี้ยจะเห็นเด่นเนาะ ก็แล้วแต่จ้ะ แต่นี้ว่าคือป้าทำคลิปลงเนี่ย ป้ามีไหมอะไรป้าก็ทำคลิปให้เลยอ่ะจ้ะ ไม่ได้เลือกว่าจะต้องรอไหมนู่นไหมนี่ หยิบ คือที่เขาให้มาป้าจะทำทั้งหมดนั้น ได้ตัวไหนป้าก็จะทำตัวนั้นเลยจ้ะ อาจจะเห็นชัดบ้าง ไม่ชัดบ้าง ก็เราถือว่าเราดูเป็นแนวทางได้อ่ะจ้ะ แนวทางของลาย แล้วเราก็ไปใช้ไหมตัวที่ ตัวแบบเนี้ยจ้ะ เนี่ย ด้านในเขาก็เป็นแบบเนี้ย สวยดีจ้ะ อันนี้คือพอแล้ว ก็เราก็จะเก็บงาน เก็บงานก็เหมือนกับที่เราเก็บทั่วๆไป ที่ใบเนี้ยพอดี เพราะว่าพอดีว่า ไหมหนึ่งม้วนหมดพอดีจ้ะ จะเป็นม้วนสุดท้ายที่ป้าทำสีนี้แล้วจ้ะ พอไหมตัวนี้หมดละ ก็เลยพอดีป้าทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งไหมหมด แล้วก็ความยาวเขาได้แล้วด้วยจ้ะ ก็เลยพอได้เลย เราก็จะเก็บงานจ้ะ จะมองว่า เอ๊ะ ทำไมป้าไม่หาไหมแบบนี้มาทำ จะได้เห็นลายชัดๆ ต้องขออภัยจ้ะ คือ กัลยาณมิตรส่งมาให้ แล้วถ้าป้าทำไหม ไหมที่เป็นขุยๆแบบเดี่ยวๆอ่ะ ป้าดูว่าเขาขาดง่ายจ้ะ ป้าก็เลยต้องใช้ควบกัน เราจะแทงอย่างนี้ได้นะ หรือใครถนัดสอยแบบนี้ก็ได้ ไม่ว่ากัน แต่ถ้าสอยทางใดก็ขอให้ไปทางนั้น เนี่ย อย่างเงี้ยจ้ะ เราจะสอยแล้วค้างไว้ในนี้ก่อนก็ได้ แล้วปลดทีหลังก็ได้จ้ะ แต่ไหมป้าเหลือไม่ ไม่เยอะพอที่จะปลดทีหลัง เดี๋ยวเราทำได้หน่อยแล้วป้าจะปลดเราก็ทำให้ไปทางเดียวกันนะจ๊ะ ขออภัยนะ ป้าดูใน วิดีโอแล้วป้าเห็นสายหูฟังมันปัดไปปัดมาพอดี ป้านั่งสถานที่ทำมันค่อนข้างแคบอะจ้ะ จัดสัดส่วนไม่ค่อยได้เลย มันก็เลยจะผ่านหน้าจอวบแวบวบแวบให้เห็น เนี่ยแล้วก็ปลดออกจ้ะ เพราะว่าป้าเหลือไหมไว้ไม่ยาว ป้าเหลือไหมไว้แค่ครึ่งวงเอง อันนี้เป็น ลายเฉียง แต่ถ้าเราต้องการทำให้เขาเป็นลายตรง เราก็ไม่ต้องขยับจ้ะ พอครบ สอง สาม สาม เราก็ ถ้าเราทำลายเล็กๆก็สอง สอง ลายใหญ่ก็เป็นสาม สาม ได้เหมือนกันหมด ไม่ต้องขยับวงแค่นั้นเองจ้ะ ไม่ต้องขยับไอ้ตอนที่เราจบอะจ้ะ ให้อยู่ในตำแหน่งเดิม เขาก็จะได้เป็นลายเป็นเส้นตรงขึ้นไป ภายนะ ทำสลับหน้าสลับหลัง หมุนซ้ายบ้างหมุนขวาบ้าง ฮะ วงเขาจะเป็นแบบนี้ ลายเป็นเกลียวเกลียว เข้ามาดึงด้านใน เราเก็บขอบสวยๆ เราจะใส่ ได้ทั้งสองด้าน ข้างบนเนี้ยถ้านั่นน่ะ เราจะถักเป็นลายธรรมดาก็ได้นะจ๊ะ ลายที่เราทำขอบอะจ้ะ นะ อันนี้ก็หมดทางนี้เนาะ เอามือหนุนด้านล่างไว้จ้ะ แทงไปแล้วอย่าให้เข็ม เข็มโดน ถ้าเข็มโดนแปลว่าด้ายโผล่ไป มองเห็น เยอะเกิน แล้วก็มัดจ้ะ มัดแล้วก็เก็บต่ออีกสักสองวง เราวนอยู่ในวงตรงกลางเนี่ยจ้ะ ถ้าใครว่างๆ เอ็น เอ้ย ไหมพรมเหลือก็วนให้เขาทุยๆเลย ก็สวยดีจ้ะ จะดูเป็นวง ฟูขึ้นมาเลย ถ้าไม่ไหวขนาดนั้น เท่านี้เราก็พอได้ละจ้ะ ใครจะทำปอมๆก็เก็บเส้นนี้ไว้ผูกปอมๆได้ จ้ะ จ้ะ ลาย มีด้านใน ด้านนอก สวยดีจ้ะ ไม่ง่ายลายนี้ แค่จำหลัก ลายนี้กับ อ่า กับลายนี้ ทำแบบเดียวกันจ้ะ เพียงแต่ลายเนี้ยเราจะขยับ มาหนึ่งหลัก ส่วนอันเนี้ย ถ้าสองสองก็สองสองทั้งหมด ถ้าสามสามก็เป็นสามสามทั้งหมด มันก็จะมองยากนิดนึง มองไม่ค่อยเห็นลาย ไม่เหมือนอย่างนี้เขาจะเด่น ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมจ้า ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามให้ป้าด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้กันนะ จ้ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยจ้า แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีจ้า